สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 27 มกราคม 68 ครับ เรื่องของ Geographic เรื่องของสงครามก็ละไว้ไม่ต้องไปสนใจมากแล้วครับ จากนี้เป็นต้นไปยังไงยูเครนกับรัสเซียภายใน 100 วัน โดยที่ที่ปรึกษาของทรัมป์ที่กำลัง solve ปัญหาอยู่กับนาโต้ นาโต้จะพยายามเอาเข้ามาเป็นอยู่ส่วนหนึ่งของเลขานาโต้นั้นแต่สหรัฐที่ปรึกษาไม่ยอมต่อไปนี้อีก 20 ปีไม่ต้องคิดถึงฉะนั้นโอกาสที่จะเจรจาสงบศึกระหว่างยูเครนเสียดินแดงให้กับรัสเซียและรัสเซียจะได้อะไร และในเรื่องของ sanction น้ำมันนั้นที่โจไบเดนทำไว้อย่างเข้มข้นนั้น อาจจะถูกผ่อนปลนลงโดยโดนัลด์ทรัมป์พร้อมกับอิหร่านนะครับ เพื่อเสริมให้ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงอยู่ในระดับ 60-70 เหรียญตามที่ทรัมป์ต้องการเพื่อไม่เกิดภาวะเงินเฟ้อในอเมริกาและทั่วโลกดอกเบี้ยต้องลดลงอย่างรวดเร็วก็คือภายในเดือนมีนาหน้านี้เป็นต้นไปเฟดน่าจะลด 0.25 ก่อน จากนั้นค่อยมาว่ากันต่อไปในไตรมาส 2 3 4 ซึ่งอย่างต่ำสุดก็คือ 0.5 จะสูงสุดได้ที่ 1% ตามแผนการเดิมหรือไม่ในเมื่อทรัมป์ประกาศชัดเจน และเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในให้อเมริกา first และยิ่งใหญ่ ทั้งในเรื่องของกองกำลัง และในเรื่องของการเงิน และในเรื่องของสกุลดอลลาร์และของบิตคอยน์ที่จะเป็นฐานคริปโตทั้งหมดในการทุนสำรองแทนสกุลดอลลาร์และทำให้สกุลเงินอื่นๆทั่วโลกนั้นต้องแข็งค่าขึ้นไม่ใช่อ่อนแอลงทำให้เงินดอลลาร์นั้นจะขึ้นไปแตะ110 ลงมาต่ำกว่า 108 จากนี้เป็นต้นไปจะเห็นการ asset allocation ยิ่งใหญ่จากนี้เป็นต้นไปดูให้ดีนะครับ สงครามการค้านั้นที่จะเข้มข้นเคยประกาศจะเก็บภาษีของจีนขึ้นไป 60% แค่ 10%เท่านั้นเองเริ่มต้น แล้วก็ TikTok 75 วันที่เลิกแบนนั้นให้สามารถต่อไปและเจรจาให้คนอเมริกันถือครึ่งหนึ่งคือ 50%ส่วนแบ่งซึ่งกันและกัน สิ่งที่ทรัมป์ประกาศออกมา ชัดเจนครับ ใครจะเป็นผู้ซื้ออีลอน มัสก์หรือในทุนของอเมริกัน มีผู้แสดงความสนับสนุนสนใจเข้ามาลงทุนใน TikTok ซึ่งจีนก็ผ่อนปลนลงจะเห็นความชัดเจนและมาสู้กันสงครามการค้า โดยเฉพาะ Supply Chain อิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ AI ซึ่งทำทุ่มมหาศาลมิสเตอร์ซันของ SoftBank ก็ถึง100,000 ล้านเหรียญและพร้อมประกาศ5 แสนล้านเหรียญที่ลงทุนใน AI ตลอด 4 ปีเขาแน่นอนอีลอน มัสก์รวมพรรคพวกก็1 แสนล้านเหรียญของ Microsoft ก็มี 80,000 รวมๆกันแล้ว5แสนล้านเหรียญมันง่ายมาก และธุรกิจเหล่านี้ครับจะเติบโตนวัตกรรมที่จะเป็นเจ้าให้เป็นต่อไปก่อนที่จีนจะแทรกเข้ามาได้ในส่วนของปัญหาของ AI chip supply chain เหล่านี้ ฉะนั้นการธุรกิจนโยบายนี้แหละครับ ที่จะเอื้อประโยชน์ธุรกิจโลกในเรื่องของชิป supply chain โดยเฉพาะประเทศไทยนะหุ้นในประเทศไทยที่ทำลงทุนตลอด5แสนล้านเหรียญและซาอุดิอาระเบียจะลงทุนในสหรัฐอเมริกาตลอดสมัยเทอมของโดนัลด์ทรัมป์6แสนล้านเหรียญในธุรกิจต่างๆ แม้แต่ gas oil แล้วก็เรื่องของชิป supply chain และ EV เห็นชัดเจนนะครับซาอุดิอาระเบียประกาศสมัย โจไบเดนเขาไม่นะครับ เป็นคู่ขัดแย้งแต่กับทรัมป์เขาเต็มที่ จะเห็นชัดเจนนะครับ นโยบายทรัมป์จะเปลี่ยนอะไรได้เยอะ โดยธุรกิจที่เติบโตแกร่งก็คือกลุ่ม banking เพราะดอกเบี้ยเทรนลง แล้วก็กลุ่มของชิป AI Supply Chain ซึ่งจะดีประโยชน์กับสำหรับหุ้นไทยนะก็คือ Delta กับ Qualcomm เพราะเปลี่ยนเป็น AI Chip Supply Chain ที่เต็มฐานกำลังผลิตส่งออกอย่างดีเลยครับ เฉพาะ Qualcomm ที่ในอเมริกาก็ยิ่งใหญ่ share buyback และเพิ่มทุน 15,000 ล้านเหรียญ share buyback และลงทุนในมากมายมหาศาล เช่นเดียวกันกับไต้หวันที่จะส่งเดลต้าทั้ง Qualcomm ไปอเมริกาชิป supply chain NVIDIA ก็เริ่มต้นทั้งนั้น ฉะนั้นชิปเหล่านี้แหละครับ ต้องเก็บเข้าพอร์ตอย่างมาก Banking ชิป แล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้าที่จะพัฒนาขึ้นมาถึงแม้ทรัมป์ออกจากของ กรุงปารีสในเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของ ธุรกิจของเกี่ยวกับ ESG เกี่ยวกับ คาร์บอน climate change ทั้งหลาย ถึงแม้จะถอนตัวออกมา และประกาศ WHO ที่จะถอนออกมาในปีหน้าคือ 2029 เดือนพฤศกุมภานั้นก็อาจจะกลับไปใหม่ได้ แล้วเหลือแต่ WTO แล้วครับที่ท่านไม่ยอมเชื่อถือ แต่สุดท้ายทุกอย่างนะครับ ต้องกลับไปจุดเริ่มต้นของมันอยู่ดีแล้วครับ ฉะนั้นอย่าแปลกใจนะครับ เก็บข้อมูลให้ดีสำหรับทรัมป์ที่ผมมา sharing กลุ่มน้ำมันทรัมป์จะปั๊มขึ้นมาเรื่อง shale oil เยอะมาก ต้นทุนเขา4 30 กว่า 40 โอเปกนั้นอยู่ 20 เห็นไหมมีความแตกต่างมีกำไรเยอะ ไม่ต้องกดน้ำมันลงมาโอเปกก็ต้องมีช่วยกระทำแน่นอน ฉะนั้นโอกาสที่จะปลดล็อกอิหร่านกับรัสเซียขายแก๊สได้ทั่วอย่างเสรีเขาตกลงกันหยุดยิงทุกอย่าง นี่คือความร่วมมือนะครับ globalization จะเกิดมาอย่างนี้ ถูกทุนที่ถูกถล่มหนักก็คือกลุ่มน้ำมัน แล้วมาเพิ่มพอในกลุ่มของ banking sector ทั้งหมด เพราะเหตุฟันเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับ สมัยโซรอสนี่คือสิ่งที่แปลก แล้วก็กระทรวงพาณิชย์เอ่ยบิตคอยทั้งหลายจะเป็นทุนสำรองที่ทำเริ่มต้นแล้วก็มาจากของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังเป็น hedging ทั้งนั้น และความมั่นคงทุกอย่างก็เกิดขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Coinbase Bitcoin ทั้งหลายจะเติบโต digital currency ฉะนั้นกลุ่มบิตถึงต้องใช้ digital currency แลกเปลี่ยน และทำให้ทองคำ แข็งแกร่งขึ้น โดยที่ดอลลาร์จะอ่อนแอลง และเข้ามาอยู่ในของบิตคอยทะลุ 110,000 ได้แน่นอนอย่างรวดเร็วสำหรับไตรมาสที่ 1 จะไปทดสอบ 120,000 แต่จะ sector อะไรที่จะได้นั้นก็ต้องดูเอา อย่างน้อยโรงไฟฟ้าได้ประโยชน์แน่นอน เพราะต้องใช้พลังไฟฟ้าทั้งนั้น ฉะนั้นของไทยนั้นก็คือเก้า GPSC B กเห็นไหมครับ คุณ banking แบงก์กรุงเทพ K-Bank SCB กรุงไทย BBL แน่นอนได้ประโยชน์ทั้งนั้น รวมทั้ง TTB ด้วย และกลุ่มของชิป supply chain ก็คือ Delta Qualcomm HANA KCE HANA ร่วมกับปตท เป็นชิปต้นน้ำแล้วเข้าไปอยู่ AI แน่ในอีก 2 ปีข้างหน้า 2070 ต้นปี นี่คือภาพไม่เก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ เข้าพอจะเก็บตอนไหนแล้วครับ fund manager ทั้งหลาย และกลุ่มของ Healthcare ทรัมป์ก็คงต้องมาเริ่มต้นในครึ่งปีหลัง จากนั้นเป็นต้นไปเพื่อเอื้อประโยชน์ ฉะนั้นเขาจะลดภาษี corporate tax 21 เหลือ 15 เพื่อดึงดูดกลับไป แต่เจอค่าแรง 4 เท่านั้นก็ไม่แน่ ขณะเดียวกันจะกดภาษีลงสำหรับ worker tip ไม่ต้องเสียภาษี จริงๆ หาเสียงนั่นดังคามาลาแฮร์ริสแล้วก็ของทีมบริหารของทรัมป์เช่นเดียวกัน นี่คือภาพมอนิเตอร์คือกด tax เพิ่มปริมาณเงิน ขณะเดียวกันจีนก็จะเพิ่มปริมาณเงินในท้องถิ่น และประชาชนที่ยากจนให้ 2,000 หยวน 5,000 หยวน กระตุ้นเศรษฐกิจ Domestic Pay ภายใน และกระตุ้นของสายการบินจะเติบโตแกร่ง ฉะนั้นโบอิงไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็คือต้องแข่งกับ Airbus ของฝรั่งเศสของยุโรปนั้น ฉะนั้นโดยภาพรวมการแข่งขันและจีนผลิตเองนะครับ ที่ภาพรวม 919C สายการบินต่างๆ เพื่อกระตุ้น Domestic Pay เที่ยวท่องเที่ยวเติบโตแกร่ง ธุรกิจสายการบินก็จะมาแต่ยังไม่ใช่หรอกครับ จุดนี้แกร่งอย่างยิ่งใหญ่ตลาดหุ้นไทยมีโอกาส rebound กลับได้แน่นอน อย่าไปแปลกใจนะครับ อย่าหลงทุกอย่างหลงทางเก็บให้ดีนะครับ Banking Chip Supply Chain Data Center Cloud Center คือ Advanced กับ Tool แล้วก็กลุ่มของแน่นอนโรงไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มของการก่อสร้าง Foundation Data Center Cloud Center เพราะฐานของซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ที่เติบโต Salesforce นั้นเติบโตแกร่งที่สุดในอเมริกาครับ ก็จะมาลงทุนในประเทศไทย ทั้ง Google ด้วย เห็นไหมครับ ก็คือเหมาะสำหรับกลุ่มชิป Supply Chain Semiconductor เลือกลงทุนที่ดีนะครับ Q1 จบสวยแน่ 1,400ทะลุ 1,420 และในครึ่งปีแรก First Half ไตรมาสที่ 2 อาจจะเห็น 1,480 จุด แล้วค่อยไปดูครึ่งปีหลังที่ Asset Allocation ไหลเข้ามา Emerging Market และไทยพุ่งได้ด้วย ตลาดหุ้นจีนก็จะเติบโตนะครับ เลือกให้ดีนะครับ ETF Fund ของทั้งทองคำทั้งหุ้นจีน และก็ใน Southeast Asia ก็ไทยด้วยอย่าลืมจะเห็นทดสอบ 1,550 จุด ถึง 1,600 จุดสิ้นปีได้แน่ ด้วย sector ที่ผมกล่าวไปแล้วเลือกลงทุนให้ดีครับ สวัสดีครับ